กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อตอนที่หิ่งห้อยยังเป็นเพียงแมลงธรรมดาที่ไม่มีแสงใดๆ หิ่งห้อยคู่รักคู่หนึ่งบินเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน จนเวลาล่วงเลยไปค่ำมืด หิ่งห้อยหนุ่มพยายามตามหาหิ่งห้อยสาว แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ในขณะที่เจ้าหิ่งห้อยน้อยกำลังโศกเศร้าอยู่นั้น เทพธิดาแห่งแสงก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วมอบพรวิเศษให้กับหิ่งห้อย เป็นสารเคมีสองชนิด อ้าว เดี๋ยว เป็นพรสารเคมีเนี่ยนะ อ่าเอาเถอะฟังต่อฟังต่อ เมื่อสารเคมีทั้งสองชนิดนี้ ผสมกับลมหายใจของเจ้าหิ่งห้อย มันก็จะเรืองแสงขึ้นมาได้ ว้าว ดูสิ หิ่งห้อยน้อยเรืองแสงได้แล้ว และแล้วหิ่งห้อยหนุ่มสาวก็หากันเจอ นับจากนั้นเป็นต้นมา ยามค่ำคืนก็สว่างไสวไปด้วยแสงที่หิ่งห้อยหนุ่มสาวใช้ออกตามหากันเรื่อยมานั่นเอง